สวัสดีครับผม สวัสดี FC และผู้ติดตามทุกคนนะครับ คลิปนี้พามาชมล็อกกี้ครับ นัดกับพี่แกครับ นัดกับไออุยครับ นี่รถจอดถ่าอยู่นะครับ นี่สายด่วนครับสายด่วน สายด่วนครับ นี่มาแล้วมาแล้ว <laughs> นี่ครับสายด่วนครับ นี่ครับสายด่วน หอมหวน กดรอนะครับ นี่ครับ สายด่วนครับ เรียบร้อย <laughs> นี่ครับ เจอสายด่วนครับนี่สายด่วนผลไม้ครับ โอ้ล็อกกี้โปรแม็กครับ อ๋อด่วนอาหารทะเลไว้ โอ้ นี่ครับล็อกกี้ครับบ่ได้พ่อนั้นครับนี่ เอ้าบ่ได้ไปล้างรถไว้
ยัง
บ่บางคนนั่นเห็นมันลงอาหารทะเลแล้วไปล้างรถ
มันมีหม่องล่าง
บ่
นี่รถเขาล่าง
นี่
ผมจะไปล่างนี่
อ๋อเห็นรถหกล้อเขาจะไปล้างอยู่ครับ
โอ้
ไง นี่ครับบ่ได้พ่อนั้นครับโอ้คือได้มาแล้วทั้งพี่ไอ้
นะ
คือได้มาทั้งพี่เหมือน <laughs> โอ้ลงเส้นทางนี่
รอบเส้นทางครับ เป็นลูก
ครับ ไอ้แก่ใส่ด่วนอาหารทะเลมาครับ ล็อกกี้ ยังรอครับ มีอัปเดตมาใหม่ว่าจีนี่ มีอัปเดตมาใหม่ปะอะไรแต่ง
เครื่อง
อ๋อไอ้เครื่องมาอีก
เรียน
นี่ครับ
เป็นเครื่อง300แล้ว
อ๋อเปลี่ยนเครื่องเป็น300แล้วโอ้ นี่ครับ บ่แม่นล็อกกี้ธรรมดาครับนี่เบิ่งจากเครื่อง เปลี่ยนใหม่ครับ มันท้ายเหมือนเดิมครับ ยางนี่ก็เป็นขอบเตี้ยครับ เบิ่งทรงๆคือยางหนามันยางหน้ามันจะใหญ่กว่ายางหลังนะครับ นี่บันท้าย <laughs> ไอ้เราก็ใส่ของทะเลมาครับ ด่วนอาหารทะเลครับ นี่รอบก้อนแก่ไปแลนด่วนผลไม้ครับ นี่จะกินของทะเลนะครับ เอาไอ้ไปแลนนั้นด่วนผลไม้จากเที่ยวเนี่ย
หลายเที่ยวอยู่ครับ
อ๋อไปหลายเที่ยวปะ
ครับ
อ๋ออันด่วนอันฝั่งลาวหน่อยไหม
ไปเวียดอ่ะ
แมน
ไปเที่ยวเดียว
โอ้ไปเที่ยวเดียว
รถผมมันสั่น
บ่
รถยาว
โอ้มัน
ที่นี่ด้านบ้านแหลมก็ปิดนะ มันเลยมาขามอยู่นี่หมด
โอ้
เลยรถก็บ่พอใส่เลยเอารถนอก
ก็เลยใหญ่มาทั้งพี่ โอ้
เลยได้ไปแจมมันพอ
บอกกันว่าอยู่ <laughs> คือมาด่วนหมดอันเวียดเนาะ <laughs> นี่ครับรถเรา ไอ้เบิ่งภายในจักหน่อยได้ปะ
ไหนล่ะ
แมน
นี่เราอยู่ในสปีนนี่คือ
<laughs> บ่ นี่ครับดูชมภายในครับ นี่ครับ อ๋อเป็น300แล้ววันนี้ ด่วนเก่าๆนี่ครับภายในครับโอ้ อ๋อส่วนมากซีเน้นทับทิมหน่อย <laughs> โอ
หน้าเดิมๆนะครับ
้ อ๋อนี่ครับ ภายในก็เดิมๆครับล็อกกี้นี่เบาะ ภายในนะครับ ดู ขออนุญาตได้ <laughs> นี่ครับโอ้ไม่เรา ภายในครับนี่ดูภายใน เกียร์อีตันบ่ายเนี่ย
ครับ
โอ้ เกียร์อีตันนะครับอีตันแล้วโอ้ภายในครับ พี่แกก็จะเน้นแบบทับทิมรอบคันเลยครับ โอ้เป็นลมแอร์เย็นเจี๊ยบนะครับโอ้ภายใน นี่
ยาอีตันน้อยของล้ำครับ
เบาะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะครับไอ้ <laughs> แอร์เย็นเจี๊ยบเลย พามาชมรถหล่อครับล็อกกี้โปรแม็ก เครื่อง300แล้วนะครับนี่ เป็น300แล้วครับ นี่คนหล่อเลยครับ นี่นัดครับพี่อุ้ยคลิปนี้ นี่ครับ ไปใส่ผ้าไป
ร้อน
อ๋ออ๋อเหรอ อ๋อไปคืนฟักทองยมุก
ครับลงก็ถือ
อ๋อ นี่ครับไฟ ตาก็จะเป็นแบบนี้ครับ สวยจัดนะครับนี่เชื่อดิ วิ่งได้ นี่ ไปครับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่อุ้ยครับที่มาถ่ายให้รีวิวครับ ไปครับไอ้พอกันคลิปหน้า <laughs> เดี๋ยวพอกันเที่ยวหน้าครับนี่เจอที่ไซกะทักทายไอ้เล่าได้นะครับ สายด่วน <laughs> ทั่วอีสานทั่วทีปทั่วแดน <laughs> ไปครับ นี่ ขอบคุณครับบ๊ายบายครับ <laughs> นี่